แทนแทน เห็นอะไรหรือเปล่า นี่บอสจระเข้นะครับ หนึ่งตัว อันนี้ผมเปิดจาก ตู้น่าจะ 7.5 ปีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเปิดได้หลายวันแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ ตัวนี้นะครับบราวน์นักมายากล บราวน์นักมายากลมันพัฒนายังไงนะครับ คือคลิปนี้ ผมจะมาทำ max นะครับ เพราะว่า สะสมกบครบ20 ตัวแล้วนะครับ กบม่วงกบม่วงนะ ตอนนี้มี 19 นะครับ แล้วก็ไปไต่หอคอยเนี่ยเอาอีก1ตัวเป็น 20พร้อม max นะครับ ส่วนเจ้าบอสจระเข้นะครับ เดี๋ยวผมจะปั้น ultra max แล้วก็สลับไป hyper max นะครับ ผมเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมแล้วนะครับ นี่เป็นไง แล้ว ID อนุบาลผมก็จะมี ตัว max เนี่ยเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น6ตัวนะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปทำ max เจ้าตัว บอสจระเข้ก่อนนะครับ ไป แต่ก่อนอื่นเนี่ยสลับก่อนนะ ของพร้อมครับ ไป ยอด การได้บอสจระเข้มาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ยิง skill ลึกนะ ประมาณ 500 จุดนะครับ ลึกมากเลย แล้วก็มี นี่ skill buff นะครับ เปลี่ยนจากโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะ หรือ buff ตีหมู่นั่นเองแล้วก็ สามารถ นี่ใช้ความสามารถนี้นะครับ คือแร่หนืดแล้วกัน ตัดแร่ก็ได้แร่หนืดก็ได้นะครับ สามารถเล่น combo ได้นะ แต่ผมยังไม่มีนะครับ เพิ่งมีบอสจระเข้ตัวเดียวนะ จริงๆอ่ะผมเปิดได้ซารี่ shotgun ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะครับโอเคก่อนอื่น ไปทำ max ก่อนนะครับไป โอเคกบพร้อม ลุย ตอนเปิดได้บอสจระเข้เนี่ยบอกเลยนะครับว่า สุดยอดมองถึงการจบที่เพชรลีกเพชร3เพชร2ได้เลยนะครับ <laughs> โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไปต่อ ไปต่อครับ กี่ตัวแล้ว15นะครับอีก5ตัว อีก5ตัว ขาดอีก เท่าไหร่อ่ะ16เลเวลนะครับ max แล้ว max ก็ว่าดีนะครับแต่ว่ายังไม่มีเกียร์ใส่นะ <laughs> โอเคล็อกเรียบร้อยครับสลับเลยดีกว่า ยอด ไป โอเคครับ ทั้ง4 ID ของ ผมนะครับ มีบอสจระเข้ Max ทุก ID นะครับ ID หลัก ID 2 3 4เนี่ยมีทุกตัวเลยนะ แจมครับแจม เดี๋ยวเกียร์เนี่ยค่อยไปใส่พร้อมเจ้าบราวน์มายากลนะครับ โอเค นี่ max ตัวที่5ของ ID อนุบาลปรบมือครับปรบมือ <laughs> ต่อไป เดี๋ยวจะเป็นคิวของตัวนี้นะครับบราวน์นักมายากลนะครับแต่ก่อนอื่น ไปเคลียร์หอคอยก่อนนะครับ นี่หอคอยนี่ผมกักไว้นะ <laughs> ไปลุยกันครับ ใช้ทามามะตัวเดียวนะครับ ID นี้ผมก็มีทามามะนะ ไปครับลุย ไม่น่าจะพลาดอะไรนะครับรอบเดียวน่าจะผ่านนะ เอาเลย อัดเลนบน อีก3ทีนี่ เรียบร้อยครับ บอสหัวโตล้ม โอเค นี่ต้อนรับต้อนรับ เรียบร้อย โอเคครับครบ20ตัวแล้วนะเลิกงามยามดีไปเลยดีกว่า นี่ เพิ่มระดับ ถ้ามีตัวอื่นผมก็น่าจะทำตัวอื่นนะครับแต่ตัวนี้มันก็มีข้อดีนะเดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ นี่มี damage นะครับ40เท่านะ เออใช่40เท่าถูกแล้วครับโจมตีกระเด็นถอยหลังด้วยล้างอมตะอีก แล้วก็มี skill buff นะครับโอ้โห น่าจะเป็นร่างทรงของโคนี่อาม่านะครับ <laughs> โอเคปั้น max เลยดีกว่า อย่ารอช้าครับเดี๋ยวกบบูด5ตัวแรก 5ตัวที่2ต่อไป5ตัวชุดที่3ต่อไป5ตัวชุดที่4นะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ5ตัวชุดที่4ผมยังไม่ได้ไปกดรับแน่นอนเลย ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ4ตัวโอ้ย พลาดได้ไงเนี่ย เดี๋ยว น่าจะอยู่ใน part นะครับ นี่ไง โอ้รู้สึกโก๊ะจังเลยเนี่ยโอเครับครับ เรียบร้อย เอาใหม่ครับเอาใหม่ take สอง <laughs> take สอง ธาตุแสง นี่นะธาตุแสง บวก19แล้วครับ แล้วก็ เรียบร้อย ต้องหาตัวให้มันกินด้วยนี่นะ8ดาวก็ไม่ค่อยมีนะ ผมน่าจะไม่ทำ hyper ช่วงนี้นะ อันนี้เลยแล้วกันครับแฮมุส8ดาวทำไมผมไม่ขายอย่างนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ ซาลี่ช็อตกันผมก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยสลับนะครับ อ้าวตรงนี้มีอีกเหรอ อะไรกันครับเนี่ย กีแลนไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ อีกหนึ่งตัวสวย สุดยอด จากตรงนี้นะครับ จะมี ID 4 ID เดียวนะครับที่ว่า ตัวแสงมืดแม็กเนี่ยจะเป็นบราวน์มายากลนะครับ ID หลัก ID 2 ID 3เนี่ยจะเป็นโคนี่อาม่าหมดเลยนะ3ตัวนะครับรวด3 ID นะรวดเลยนะครับพอมา ID ที่4เนี่ยมันไม่มีโคนี่อาม่านะครับก็เลยต้องใช้บราวน์นักมายากล โอเค ค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห ต้าน skill 100ด้วยอ่ะโอเค หน้า home นี่ max 6ตัวแล้วนะครับ ภูมิใจครับภูมิใจ โอเค รับ ruby ก่อน น่าจะได้15นะ15ไหม55ก็450สวยครับสวย ต่อไป เดี๋ยวมาใส่เกียร์ให้บอสจระเข้นะครับไป บอสจระเข้ไหนมีเกียร์อะไรบ้างเนี่ยไม่ค่อยได้ ดูดิครับเกียร์ไม่ค่อยจะมีนะ ช่องกลางช่องกลางใส่นี้ได้นะ โอ้โห พลังชีวิตก็จะบูดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะถ้าใส่อันนี้หลบ skill 43ก็ใส่ กระเป๋าช่องหลังเนาะ อันนี้ใส่ให้ใครไทกะ อันนี้ใส่ให้อ๋อ ใส่ให้กอบลินแล้ว มีกระเป๋าไหม กระเป๋าเหลือนะ โอเค เดี๋ยวใส่ธนู ก่อนนะครับช่องแรกนะ ธนูช่องแรก สวยครับ ล็อกด้วย โอเคธนูช่องแรกไป ปาไป1,900,000ต่อมา เอาโล่ไหม ดูค่าสูงๆนะครับ อันนี้แล้วกันเฮ้ย ดูยังไงเนี่ยไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้ ใส่ไปก่อนครับค่อยอัปเกรด แล้วช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายนี้ ใส่เกียร์จันทราดีไหม ความแม่นยำทักษะหลบ skill ใส่อันนี้ดีกว่าครับ ไปธนูโล่กระเป๋านะแล้วก็มาอัปเกรด นี่ครับ นี่อย่าไปซีเรียส เรียบร้อย378นะครับไม่ใช่ค่าสูงสุดนะครับสูงสุดน่าจะ384นะ อ่ะโอเคประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ใส่เกียร์เสร็จแล้วนะ ไปลุย PVP กันครับ ไปกลางกันหน่อย ว้าวมีคนมาตีแพ้ด้วยนะเนี่ย ตัวไม่น่าเกลียดนะครับแต่ เขามีบาวนี้ด้วยนะ มีบาวนี้ด้วยบาวนักมายากลนะครับ ไปตีสักรอบสองรอบครับ รอบแรกเอาทีมนี้เลยดีกว่าครับทีมนี้เขาไม่แม็กสักตัวนะแต่มีตัดแร่1 2 3อ่ะโอเค ลุยครับ น่าจะตีง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวขอ จัดทีมใหม่หน่อยนะครับ ใช้8ตัวนะตามทรัพยากรที่มีนะครับไปลุย ได้บอสจระเข้แล้วก็บราวน์นักมายากลแม็กเนี่ยน่าจะเล่นได้ ดีขึ้นเยอะนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ยสู้เขาไอ้ทิศ โอ้โหดาวินชีแบกครับดาวินชีแบก บอสจระเข้ บอสจระเข้เนี่ยเกียร์มัน น้อยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการไม่ได้ใส่เกียร์รถแรกนะครับโอ้นี่ เคโรโรนะครับกันพายุนะโอ้โหหมอนี่ เอาเรื่องนะครับตัวเก่าแล้วแต่กันพายุได้ดีมากนะครับPVP ลีกล่างๆนี่ใครว่าไม่สนุกนะครับโอ้โหเถียงคอเป็นเอ็นน่ะ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ได้บราวน์นักมายากลแม็กนะครับกับบอสจระเข้แม็กนะอ่ะโอเครอบแรก เฉียบ ขึ้นมาทองนะครับโอเค เดี๋ยว ID นี้เนี่ยสัปดาห์นี้นะครับผมจะ พามันไปจบสักเพชร3หรือเพชร2นี่จะลากแรงเลยนะครับ <laughs> รอบ2ครับ ทีมนี้นะครับ น่าจะสู้ได้นะครับ หลักๆเนี่ยลีกแถวนี้ผมห่วงอยู่ตัวเดียวคือดาวินชีครับ <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่มันฟาดแบบติดเนี่ยยับเลยนะครับ อ่ะโอเคลุย เราน่าจะสู้ได้ครับไป สู้เขา กด auto เลย พอไหวครับพอไหว ดันเขาดันเขา อ๋อดันง่ายได้ครับดันได้อยู่นะ โหผมมีตัวถึก2ตัวนะนั่นก็คือบราวน์มายากลนะครับกับ กอบลินนะครับกอบลินมีเฮือกสุดท้ายนี่เคโรโรกันพายุอีกแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้เนี่ย แกผ่านมากี่ปีแล้ว2ปีแล้วไหม มันยังจี๊ดจ๊าดอยู่เลยนะครับเรื่องการพายุนะโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้โหดูแล้วก๊อปปี้MVP นี่ ดาวินชีนะครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฉียบเฉียบ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งครับ ทิ้งทวนนะ รอบสุดท้ายเจอทีมนี้เลยครับ โอ้โหหวั่นใจอีกแล้ว เย้ายวนก็มี ก๊อปปี้ก็มี <laughs> สะท้อนก็มีโอ้โห ไปครับไปลุยน่าจะสู้ได้นะ เรามั่นใจในทีมของเราครับลุย อย่ายอมแพ้สู้เขา auto เลย ดาวินชีดาวินชีทำงานหน่อยโอ้นี่ก๊อปพิมาวริมาแล้วครับ โอ้โห เล่นง่ายขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี้เล่นยากมากอ้าวการพายุไม่ทำงานซะแล้ว ขอ อมตะหน่อยนะครับเจออัดป้อม โอเค ค่อยหายใจหายคอโล่งหน่อยนะครับ โอ้โห ยอด มันมือมากครับ <laughs> โอ้โดนก๊อปปี้ด้วย เอาแล้วไง ไม่ยากครับได้อยู่เสียไป1 item นะครับไม่ซีเรียส โอเค สวยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจัดทีมป้องกัน กันดีกว่าครับ ตอนนี้ทีมป้องกันอย่างนี้นะ1 2 3 4 5นะครับนี่แม็กนะ5ตัว แล้วก็ ผมจะเอาโคนี่นักเรียนออกนะครับแล้วก็ใส่บอสจระเข้ ประมาณนี้ นี่ครับป่วนล่างนะ ป่วนบน <laughs> กันพายุ บัฟตัวเดียวครับเพราะมีตัวเดียว <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ PVP ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็เท่านี้นะครับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้งสวัสดีครับบ๊ายบาย ช่างหล่อจริงเชียร์